วันนี้เนี่ยอยากจะให้ของแพงอยากจะให้บทเรียนแพงๆกับคนที่อยากจะรวย
อืม
คนที่อยากจะรวยด้วยโซเชียลด้วยไม่ว่าคุณจะออกกล้องหรือไม่ออกกล้องก็ตามนี่ key คือคำนี้นะ อยากรู้ไหมว่าทำยังไงไม่ต้องออกกล้อง แล้วรวยได้
อื
อยากรู้
ม
ธุรกิจไหนไม่ออกกล้องแล้วรวยได้ไหนเพราะว่าผมพูดมาบ่อยแล้วจริงๆจริงๆออกกล้องอะมันรวยเร็วกว่าอ่ะบอกตรงเลยแต่ถ้าเกิดบางคนไม่ถนัดจริงๆไม่ถนัดจริงๆไม่อยากทำจริงๆมีปัญหาโน่นนี่ติดปัญหาเดี๋ยวถามหนิงก่อนดีกว่าว่าหนิงเนี่ยไปเปิดอยากรู้ไหมหนิงเนี่ยไปเปิดคอร์สตามที่ผมสอน
ค่ะ
เปิดคอร์สชื่อว่าอะไร
ชื่อ
ไม่ต้องออกกล้องอ่ะเพื่อได้
ใช่
สร้างเงินล้านแบนอะไร
ชื่อว่า สร้างความใช้ความรู้สร้างเงินล้านไม่ต้องออกกล้อง
ใช้ความรู้สร้างเงินล้านไม่ต้องออกกล้องโอเคเขาโหคนสนใจเยอะมาก
ใช่ เยอะมาก
มันเยอะมากไหนบอกสิ
ใช่ใช้ความรู้สร้างเงินล้านไม่ต้องออกกล้องครูหนิงนีน่านี่เพิ่งรู้นะว่าคนที่แบบสนใจเรื่องเนี้ยที่ไม่อยากจะออกกล้องเลยเนี่ยเยอะมากมีคนติดต่อเข้ามาแบบรัวๆแล้วก็มีคนแบบว่าสมัคร CF กันเพียบ คือแบบโอ้โหเรียกว่ามันเป็นปัญหาที่แบบ
ระดับชาติ
เฮ้ยมันใช่มันเป็นปัญหาระดับชาติเลยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยนะที่อยากจะทำออนไลน์เนี่ยทำมาแล้วแบบ3ปี5ปีก็แบบเหมือนกับยังไม่ได้ลงมือสักทีหนึ่งเพราะว่าติดปัญหาเรื่องออกกล้อง
ถ้าโซเชียลไม่ใช่หนทางโปรโมทของคุณธุรกิจคุณจะรุ่งยากมากเลย
ใช่เรียกว่าไม่รู้จักใช้ของฟรีอ่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็ถ้าอยากจะลงเงินเยอะๆถ้าเกิดจะลงเงินเยอะๆแล้วก็เสียตังค์ฟรีก็โอเคไปใช้บิลบอร์ดไปออกรายการทีวีไปนะครับผมเคยทำบิลบอร์ดไม่เคยทำแต่ออกรายการทีวีบ่อยมากสมัยก่อนผมออกรายการทีวีทุกรายการแทบจะทุกรายการอ่ะรายการใหญ่ๆเชิญไปหมดเลย
เมื่อก่อน โอ้โห
รายการใหญ่ๆ Bundit Ungrangsee เป็น conductor ออกรายการทีวีคงรู้ว่าขายอะไรไม่ได้เลย <laughs> ขายแทบไม่ได้รู้กูเหนื่อยฟรีเขาไม่ได้ให้ตังค์นะเหนื่อยฟรีอ่ะโคตรเหนื่อยอ่ะวันๆแม่ตะเวนทั่วกรุงเทพอ่ะ บางทีเขาให้ค่าใช้บางทีเขาก็ให้ตังค์แต่เขาให้ตังค์แบบประเภทเขาเรียกว่า ค่ารถ
ค่าร
ประมาณ 3-4 พัน
ถค่าเสียเวลา
3-4 พันกูไปอยู่ทั้งวันอ่ะอยู่ทั้งวันอ่ะแล้วเวลาผมแม่งแบบมีค่าแค่ไหนอ่ะคุณคิดดูอ่ะนะอันหนิงมาเล่าให้ฟังหน่อยว่า มา private coaching กับพี่เนี่ย
ใช่
ได้ไปกี่ล้านละ ได้ไปกี่ล้านละแล้วเขามาเป็นลูกศิษย์ mentor อ่ะเขามา private coaching ก่อนแล้วก็ได้แล้วก็ต่อด้วยเป็นลูกศิษย์ mentor ลูกศิษย์ mentor ก็คือแบบเจอตัวแต่ผมไม่ได้รับทุกคนนะก็เจอตัวบ่อยๆแบบมีอัปเดตกันอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้มาออกไลฟ์ด้วยถ้าก็เป็นลูกศิษย์ mentor นะจะไม่ได้ออกไลฟ์พอออกไลฟ์เนี่ยก็ปังมีคนถามไปปะ
โอ้โหเยอะมากเยอะมากมีทั้งคนบอกว่ามาจากอาจารย์บัณฑิตค่ะเนี่ยติดตามมาจากเพจอาจารย์บัณฑิตแล้วก็คือเรียกว่าคือถ้าเป็นตัวเงินนะอาจารย์เป็นล้าน
จริงเหรอ โอ
ที่ห้นิงได้มาในช่วงแบบเดือน2เดือนเนี้ยคือเป็นล้านแต่ว่ามูลค่า
อ๋อ เป็นล้านนี่คือล้านเดียวเองเหรอหรือหลายล้าน
หลายล้านหมายถึงว่า
อ๋อก็คือต้องเป็นหลักล้าน
เป็นหลักหลายล้านเป็นหลักล้านใช่แต่ว่าเรื่องมูลค่าแบบเหมือนกับที่กำลังจะตามมานี่อีกเพียบ
โอเคโอเค ใช
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคือครูหนิงมาโคชชิ่งกับอาจารย์บัณฑิตใช่ไหมคะสิ่งที่ได้เลยนะคืออาจารย์เนี่ยแบบ
่
เหมือนกับจูนทิศทางให้เลยอะว่าเฮ้ยต่อไปนี้เนี่ยน้องต้องไปยังไง
อืม
น้องอย่าไปเล่นเกมเหมือนคนอื่นเขาน้องต้องมีจุดยืนยังไงโอ้โหเรื่องนี้นี่คือแบบ
อืม
ขาดมากเพราะว่าอย่างคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเราแบบคือเราทำธุรกิจเราคิดเองเออเองอยู่คนเดียวมาตลอดคุณทำธุรกิจทุกคนจำไว้นะใครทำธุรกิจอยู่คุณต้องมี
ใช่ ใช่ ใช่
mentor
ใช่ อันนี้ผมพูดกับคุณตรงๆนะทุกคนไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็น
โอ้โห
CEO บริษัทใหญ่ๆที่ CEO บริษัทใหญ่ผมก็โค้ชมาแล้ว
ใช
บริษัท top ของประเทศไทยผมก็โค้ชมาแล้วหลายคนนะครับแบรนด์ดังๆของประเทศไทยหลายคนผมบอกได้ทุกคนนะ
่
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่ากูรู้แล้วหรือ ไม่กูรู้แล้วหรือว่ากูเก่งแล้วหรือไม่ใช่นะหรือว่าผมเก่งกว่าคุณหรือไม่ใช่นะทุกคนต้องการมุมมองภายนอกทั้งนั้น
อืม
ทุกคนต้องมีโค้ชไม่งั้นคุณคิดเองเออเองอยู่คนเดียวนะครับเรื่องนี้โทนี่โรบินส์ก็พูดบ่อยมากแล้วผมตอนแรกก็ไม่ตอนแรกก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยพูดหาเงินหรือเปล่าพูดเพื่อจะให้คนเข้าหามึงหรือเปล่าไปโพสกับเขาหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ย ผมบอกได้เลยตอนผมมานั่งคิดอ่ะผมคือเป็น conductor มัน train ส่วนตัวตลอดไง train ส่วนตัวมันทำให้เราไปเร็วมาก
อืม
แล้วธุรกิจเจ๊งเยอะมากเพราะมันไปคิดเองเออเองอะไรผมเห็นเยอะมากเลยมาหาผมตอนซมซานมาเรียบร้อยแล้วบางคนน่ะซมซานเจ๊งไปเป็น10 ล้านแล้วค่อยมาหาคุณ get ป่ะคุณจะประหยัดเงินเป็น10 ล้านถ้าคุณมาหาผมก่อนนะครับอย่างหนิงนี่ก็แบบว่าบอก
ตอนมายังไม่สมสารขนาดนั้นแต่ก็เหนื่อยมากตอนนั้นอาจารย์บัณฑิตทักว่าโอ้โหหน้าเหนื่อยตาเหนื่อยมาก
ใช่ ใช่ เหมือนร้องไห้ตลอดเวลาหน้าเขาเหมือนร้องไห้ตลอดเวลา
ใช่แต่คือตอนนี้เนี่ยคือเรียกว่าเฮ้ยธุรกิจนี่คือแบบเรียกว่าเปลี่ยน business model เลยอะคือเรียกว่าธุรกิจเปลี่ยนจุดยืนเปลี่ยนหมดที่สำคัญคือตอนนี้ลูกค้าทุกคนที่แบบเป็นลูกค้าพวกแบรนด์ใหญ่ๆลูกค้าคุณหนิงเป็นพวกแบบบริษัท minor เป็นพวกแบรนด์ระดับโลกอะ The Pizza Company Swensen's Burger King เนี่ยหรือว่าเป็นพวกขนมกุลิโกะเป็นเนสเล่เนี่ยที่ให้ทางทีมคุณหนิง
บริษัทชื่ออะไร
ช่วยทำการตลาดออนไลน์ให้บริษัทคุณหนิงชื่อนีน่าดิจิตอล
นั่นเนี่ยเขาเป็น
เปลี่ยนชื่อ
digital agency
ใช่เป็น digital agency
นี่มาเจอบัณฑิต digital agency คือแบบว่าช่วยอะไร
ทำการตลาดออนไลน์ให้แบรนด์ต่างๆ
โอเค อันนี้เขาแต่ก่อนชื่อบริษัทอะไรไหนบอกเขาดิ
ใช่
ก่อนเจอบัณฑิตก่อน coaching กับอาจารย์บัณฑิตไหนบอกเขาดิว่าบริษัทชื่ออะไร
บริษัทชื่อ Go the Extra Mile ยาวเหยียด
พูดต่อได้ไหมพูดทวนได้ทวนได้ไหมทวนได้ไหมไม่มีใครทวนได้ในประเทศไทยไม่มีใครทวนได้บริษัทชื่ออีกทีดิ
ชื่อบริษัท Go the Extra Mile
นี่คือบริษัทชื่อเก่าชื่อเก่าตอนนี้ชื่อ
ชื่อนีน่าดิจิตอลค่ะ
เห็นไหมนี่คือมาเจอบัณฑิตต้องโดน
โดนจับเปลี่ยนชื่อทั้งเปลี่ยนทั้งชื่อครูหนิงก็เป็นครูหนิงนีน่าแล้วก็บริษัทก็เปลี่ยนเป็นนีน่าดิจิตอลคือบอกเลยว่าเฮ้ย คือแบบคุณอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆนะแค่การเปลี่ยนชื่อคือบอกว่าไอ้ที่เรื่องเล่นๆเนี่ยคือรายได้เพิ่มเป็นหลายล้าน
ใช่
ใช
แล้วไม่ใช่ว่าต้องไปปรึกษาอะไรอะพระ
่ สินแส
ใจเย็นใจเย็นทุกคน ถ้าคอยเขาไปถามเขาก่อนว่าเขาจบ marketing หรือเปล่า หรือเขาเรียน marketing หรือเขาทำ marketing มาหรือเปล่าก่อนที่ไปหาหมอดูนะมันไม่ใช่ชื่อมงคลอย่างเดียวนะคุณต้องดูตลาดของคุณน่ะ
ใช
ตลาดคุณมันจะต้องมีความลับหลาย
่
ผมไม่บอกคุณหรอก ปกตินะผมจะตั้งชื่ออย่างเดียวนะผมชาร์จ 300,000ตั้งชื่ออย่างเดียว
อืม อืม
นะครับเพราะอะไรผมต้องศึกษาต้องมา private coaching อ่ะเฮ้ยถ้า private coaching ก็ตอนนี้ 690,000 แล้วนะเพิ่งเปลี่ยนราคาไป เมื่อวานเนี้ยแต่ผมบอกได้เลยว่าการตั้งชื่อมันคือจุดตกผลึกของ branding ของคุณ คือมันชื่อแม่งต้องสื่อสุดๆชื่อแม่งต้องมันคือต่อยแรงอ่ะชื่อมันต้องแบบอย่างนีน่าดิจิตอลคำสั้นๆแต่
ใช่เลย คือ ต่อยทีเดียวแล้วคนจำได้เลย
ใช่
อือหือ
คุณไม่มีเวลานะไม่มีสมัยนี้ไม่มีเวลาแล้วนะในการตลาดคุณไม่มีเวลามามั่วซั่วโอเคไหมถ้าคุณยังไม่มีงบถึงขนาดมาเรียน private coaching กับผมนะครับตอนนี้ 690,000 เดือนหน้า 790,000 เดือนต่อธันวา 890,000 แล้วก็1 มกราคม 1 ล้านบาทนะครับถ้าใครยังไม่มีงบขนาดนั้นไม่เป็นไรวันที่7ตุลานะครับวันที่7ตุลาผมจะบอก แบบรัวๆเลยแบบสรุปเลยนะแบบสรุปเลยก็คือ100ข้อ สำหรับการทำคอนเทนต์หนิงจะมาให้10ข้อทำไงไม่ต้องออกกล้อง
อืม ใช่
ทำไงไม่ต้องออกกล้องยังรุ่งได้
อื
โอเค
อ
100ข้อรัวๆภายใน5ชั่วโมง
อืม
โอเคไหมลงทะเบียนเพราะราคามันถูกมากเลยสำหรับใครยังไม่มีงบสำหรับมา
ใช่แล้ว
group coaching หรือ private coaching นะ
ค่ะ
มาลงทะเบียนเรื่องนี้ผมเป็น genius จำไว้เลย
แนะนำ ใช่ใช่
ผมเป็น content genius เป็น brand genius ผมเป็นเช่นนั้นจริงๆเนี่ยเสกเงินให้ลูกน้องไม่รู้ไอ้ลูกศิษย์ไม่รู้กี่คนถ้าเป็นหลักร้อย
ลูกศิษย์ อืม
เป็นล้านๆเลย
ล้านเป็นพันล้าน
ใช่ใช่
เปลี่ยนประเทศนี้เลยผมบอกได้เลยเรื่องนี้ไม่มีใครเข้าใจมากกว่าผมเรื่องของการสร้างแบรนด์เรื่องโอเค
จริงค่ะ หัวใจคือการวางกลยุทธ์แล้ว 100ข้อที่อาจารย์กำลังจะบอกนั่นคือกลยุทธ์100ข้อของความสำเร็จแบบอาจารย์สร้างหลักมหาศาลในประเทศนี้นะคะคุณรีบ
ใช่
CF ด่วนๆนะคะวันนี้ราคาออนไลน์อยู่ที่ 19,900 บาทนะคะ
จาก 50,000 บาทอ่ะ
จาก 50,000 บาทนะ
มาแล้วหลังจากวันที่7นะจะขาย 50,000 บาทเพราะมันจะแพง้มันจะ
โอ มันคุ้มค่าจริงๆอาจารย์เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่รู้ว่าเขาไปพลาดจุดไหนหัวใจสำคัญของที่บอกถ้าคุณอยากจะชนะในตลาดออนไลน์คุณต้องรู้วิธีการว่าทำยังไงคุณถึงจะ
ใช่
success นะคะแล้ว100กลยุทธ์ที่อาจารย์กำลังจะบอกคุณนั้นเนี่ยคุณสามารถ checklist เองได้เลยหลังจากที่คุณจบคอร์สนี้ไปนะคะ 19,900 บาทสำหรับสิทธิ์ท่านแรกเท่านั้นเป็นราคาออนไลน์นะคะหรือถ้าใครอยากจะมาที่นี่นะคะที่แบบสวยๆแบบนี้นะคะบัณฑิต Universe นะคะเหมือน Palm Tree ที่อเมริกาเลยนะคะ
<laughs>
ก็เพิ่มอีกแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะแนะนำนะคะถ้าสมมติใครเดินทางมาได้นะคะก็อยากให้ทุกคนมาเสพบรรยากาศที่นี่นะคะอาจารย์รู้ไหมลูกศิษย์พอลลี่มาที่นี่กลับไปดึงดูดเงิน6หลักได้แบบสบาย
โอ้โห
โธ่
ๆแล้วทุกคนแบบประสบความสำเร็จมากๆเพราะพลังงานดีมันเปลี่ยน vibration ของชีวิตเลยนี่คือหัวใจสำคัญนะคะถ้าสมมติใครเดินทางมาได้ก็แค่เพิ่มแค่
ต้องชาร์จตังค์เพิ่มแล้ว ใช่จริง
5,000 บาทนะคะคุ้มค่ามากๆนะคะรีบ CF ด่วนๆนะคะหรือสำหรับราคา Super VIP นะคะยังมีนะคะจับมือทำเหมือนวันนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะไป coaching ต่อแล้วนะคะในอีก5นาทีนี้นะคะสามารถนะคะลงทะเบียนด่วนๆได้สำหรับใครสนใจโปรแกรมนี้นะคุณหนิงก็มาจากโปรแกรมนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ group coaching เนี่ย่
เริ มมาจาก group coaching เลยนะคะ นี่คือหัวใจสำคัญบันไดก้าวแรกสู่ความสำเร็จนะคะ วันนี้ราคาพิเศษ 330,000 บาทนะคะสำหรับ 2 ท่านสุดท้ายเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็เตรียมใครเดือนนี้เท่านั้นนะจะเป็นเดือนสุดท้ายที่จะ private coaching ในราคา 690,000วันเดือนสุดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
รีบลงทะเบียนไม่งั้นเดือนปีต้นปีก็1 ล้าน
1 ล้านบาท
1 ล้านบาท
หรือถ้าคุณอยากโอน1ล้านบาทเลยก็ได้นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ
รับนะครับรับ
รับหมดนะคะ บอกเลยนะคะว่าทุกราคาคุ้มค่าเสมอขอให้คุณตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังติดปัญหาอยู่นะคะ แนะนำมาเจออาจารย์บัณฑิตนะคะ นี่คือกุนซือระดับโลกนะคะ
อย่าเปิดธุรกิจถ้าไม่เจอบัณฑิตก่อน
จริงค่ะ
อย่าเปิดธุรกิจถ้าไม่เจอผมเตือนแล้วนะ อย่าเปิดธุรกิจถ้าไม่เจอบัณฑิตก่อน
ใช่บอกเลยนะ
เดี๋ยวจะช้ำใจ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ